ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการพัฒนาการเกษตรสู่ความยั่งยืนนะคะ ด้วยการทำเกษตรอินทรีย์ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาทบทวนกันก่อนว่าเกษตรอินทรีย์นะคะ ความหมายเป็นยังไง เกษตรอินทรีย์ก็คือระบบนะคะ farming system นะคะ ที่ใช้หลักนะคะ ความสมดุลทางนิเวศวิทยาของธรรมชาตินะคะ มาบูรณาการนะคะ ให้มีความสำคัญนะคะ ของภูมิปัญญาท้องถิ่น ผสมผสานกับเทคโนโลยีทันสมัยนะคะ มาใช้ในการผลิตนะคะ รวมถึงความสมดุลของธรรมชาติที่นะคะ ได้ก่อให้เกิดความคงอยู่ต่อเนื่องและก็ยั่งยืนนะคะ ในที่นี้บอกว่าเลี่ยงการใช้สารเคมีสังเคราะห์นะคะ จึงได้รับการพัฒนานำไปสู่เกษตรอินทรีย์ที่เพิ่มมากขึ้นในปัจจุบัน ทบทวนอันที่2ก็คือเกษตรอินทรีย์หรือพูดว่า Organic Agriculture นะคะ มีเป้าหมายนะเพื่อที่จะสร้างสรรค์ให้เกิดความยั่งยืน ทั้งทางด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ เศรษฐกิจนะคะ สังคม ทำให้การเกษตรนะคะอยู่ภายใต้เกษตรที่ยั่งยืนนะคะ ซึ่งเป็นระบบหนึ่งของการเกษตรนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะมาเรียนรู้ว่าการพัฒนาการเกษตรที่ยั่งยืนมีอยู่3ลักษณะด้วยกัน 1. เราจะพูดถึงการพัฒนาระบบการผลิตพืช สัตว์เศรษฐกิจด้วยระบบเกษตรอินทรีย์และการค้าที่เป็นธรรมนะคะ รวมถึงเราจะพูดถึงกระบวนการเรียนรู้อย่างมีส่วนร่วม เป็นเครื่องมือในการเรียนรู้เพื่อสร้างนวัตกรรมใหม่ ในที่นี้เราพูดถึงโรงเรียนเกษตรกร กระบวนการพัฒนาเทคนิคอย่างมีส่วนร่วมนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้เราจะเห็นได้ว่าโรงเรียนเกษตรกรนะคะ มีส่วนสำคัญนะคะ ที่จะพัฒนากระบวนการเรียนรู้เป็นอย่างมาก ทั้งในโรงเรียนแล้วก็ชุมชนนะคะ เกษตรกรมีส่วนร่วม เกษตรกรเข้าไปมีส่วนร่วมในชุมชน นักเรียนก็มีส่วนร่วม ทั้งนี้ก็จะมีกระบวนการการเรียนการสอนที่ให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ รวมถึงการพัฒนาเทคนิคนะคะ ของเกษตรอินทรีย์ใหม่ๆด้วยนะคะ มีองค์ความรู้นะคะ ภูมิปัญญาของชุมชนเป็นทุนนะคะ ซึ่งเกษตรกรมีความรู้อยู่แล้วนะคะ ทั้งนี้นะคะเขาจะนำไปสู่การค้าที่เป็นธรรมนะคะ เข้าถึงโครงสร้างราคาผลผลิตของทางการเกษตรนะคะ ในด้านการตลาดนะคะ รวมถึงการรวบรวมเพื่อพัฒนาศักยภาพการผลิตและการตลาด และสิ่งสำคัญคือการทำระบบบัญชีครัวเรือนนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ เราจะพูดว่าเป็นการพัฒนาการเกษตรที่ยั่งยืน บัญชีครัวเรือนสุดท้ายนะคะ ที่เล่าให้ฟังก็คือว่าคนส่วนใหญ่ที่ทำการเกษตรอินทรีย์ เราจะไม่ได้ทำการบัญชีเลย จะไม่มีรายรับรายจ่ายว่าอะไร แล้วทำให้เรารู้สึกว่า เอ๊ะ ต้นทุน ราคาสินค้า ผลผลิตกำไรเป็นยังไงนะคะ ในที่นี้เราก็จะมีการพัฒนาสิ่งเหล่านี้ด้วยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราจะพูดถึงการผลิตพืชสัตว์เพื่อความมั่นคงทางอาหารทำไมต้องมีการพัฒนา เพราะว่าเราต้องมีการสร้างระบบการเรียนรู้อาหารท้องถิ่นนะคะด้วยหลักสูตรห้องเรียนนะคะอาหารท้องถิ่นว่าเป็นอาหารอะไร โดยยึดวัฒนธรรมในชุมชน การบริโภคในชุมชน แล้วก็วัฏจักรนะคะอาหารที่เป็นแนวทางในการพัฒนา รวมถึงนะคะการพัฒนาระบบการผลิตไร่นาสวนผสมพื้นบ้านนะคะพื้นที่สาธารณะให้มีความหลากหลายของพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์นะคะแล้วก็สร้างคุณค่าให้กับอาหารในท้องถิ่น ทั้งนี้ก็คือเพื่อที่จะพัฒนาระบบบัญชีอาหารในท้องถิ่นนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นเราจะบอกว่าการดำเนินชีวิตที่มีความเอื้อต่อการคงอยู่นะคะของวิถีชีวิตของเราคือวัฒนธรรมของชุมชนนะคะในท้องถิ่นที่มีอยู่แล้วนะคะพูดถึง การมีสุขภาพที่ดีนะคะทั้งกายและใจ เพราะว่าเวลาที่เรามาทำเกษตรอินทรีย์เราจะเห็นว่าคนทำก็จะยิ้มเวลาคนที่เข้าไปหรือซื้อสินค้าในชุมชนก็จะมีความสุขนะคะเขาบอกว่าถ้าทำแล้วจิตใจสบายก็คือเขาจะมีทั้งทางด้านคุณธรรมจริยธรรมของชุมชนด้วยนะคะโดยถึงจะมองให้ถึงว่ามีการพึ่งพานะคะของชุมชนด้วยภายใต้นะคะทางข้อจำกัดของทางกายภาพชีวภาพในชุมชนที่อาศัยนะคะความเป็นอยู่ของวัฒนธรรมนั้นๆ สิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่าการอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะต่อธรรมชาตินะคะต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะทั้งหมดนี้นะคะก็คือการที่จะเอื้ออำนวยต่อนะคะความเป็นอยู่นะคะของวิถีชีวิตของชุมชนนะคะทั้งนี้นะคะอยากจะบอกว่าการที่เราจะพัฒนานะคะสิ่งสำคัญคือ1คือใจใช่ไหมคะใจแล้วก็บุคคลรอบข้างที่มาซื้อสินค้าเรานะคะก็จะรู้สึกว่ามีความสุขนะคะ ในสิ่งที่เราทำเราก็สามารถที่ไปบอกต่อเพื่อนๆนั่นก็คือเป็นหลักในการพัฒนาการเรียนรู้อีกอย่างหนึ่งเช่นกันค่ะ